สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ พฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2563 ครับ เที่ยง 40 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ มาติดตามแฟนเพจ คุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีครับ วันนี้ก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวของเธอนะครับ เพราะว่า เธอโดนป.ป.ช.แจ้งนะครับ โอเค เรามาดูสักนิดหนึ่งว่าคุณยิ่งลักษณ์เขียนอะไรบ้างนะครับ น่าสนใจมากครับ ออกจากตำแหน่งไปแล้วก็ยังโดนป.ป.ช. เรื่องชี้มูลความผิดนะครับ มาดูกันครับ คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ดิฉันได้เห็นข่าวที่คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ วงเล็บป.ป.ช.มีมติชี้มูลความผิดเรื่อง ดำเนินการจัดนิทรรศการการสัมมนาและการโฆษณาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการ Roadshow สร้างอนาคตไทย ไทยแลนด์ 2020 วงเงิน 240 ล้านบาท โดยมิชอบนั้น ทำให้ดิฉันเกิดความสงสัยและขอตั้งข้อสังเกตกับคณะกรรมการป.ป.ช.ว่า มีความขยันในการเร่งรัดคดีดิฉันฝ่ายเดียว เพราะภายในปีเดียวเอาใหม่ครับ เพราะภายในเดือนนี้เดือนเดียวป.ป.ช.ก็มีการชี้มูลความผิดกับดิฉันถึง 2 คดีติดๆกัน โดยวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ชี้มูลเรื่องการใช้อำนาจโอนนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.ให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรี ฝ่ายข้าราชการประจำ โดยมิชอบ และเมื่อวานที่ผ่านมาก็ถูกชี้มูล ในคดีนี้อีก ซึ่งผิดกับคดีฝ่ายที่รัฐบาลปัจจุบันถูกร้องและขอให้ป.ป.ช.ตรวจสอบ เหมือนป.ป.ช.จะให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาล ปัจจุบันมากเป็นพิเศษ ในหลายคดี ทั้งที่เป็นคดีที่สังคมเกิดข้อกังขา และตั้งข้อสงสัย มากมายกับการทำงาน ของป.ป.ช.และ การพิจารณาหลายคดีก็ค้านกับความรู้สึกของประชาชน นายกยิ่งลักษณ์เขียนต่อนะครับ วันนี้แทนที่ป.ป.ช.จะให้ความสำคัญกับการตรวจสอบในการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณการใช้จ่าย เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ทั้งจากทางปัญหาทางเศรษฐกิจปากท้อง และปัญหาโควิด -19 ที่รอการแก้ไขแต่กลับมาเร่งรัด เร่งรีบ กับคดีของฝ่ายที่เห็นต่างและคิดว่าอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล สำหรับคดีแรกกรณีย้ายนายถวิล ดิฉันไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งผู้หนึ่งผู้ใด เพราะการที่คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลหนึ่งรัฐบาลใด ใช้อำนาจโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ ด้านความมั่นคง ซึ่งต้องเป็นที่เชื่อถือและไว้วางใจของรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ได้กระทำกัน ซึ่งหลังจากที่ดิฉันหมด หน้าที่ รัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการโยกย้ายข้าราชการอย่างมากมาย แต่กลับไม่มีความผิดเพราะมีมาตรา 44 คุ้มครอง และคดีนี้มาจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 เพื่อให้ดิฉันพ้น จากหน้าที่ความเป็นนายกรัฐมนตรีและวันรุ่งขึ้น 8 พฤษภาคม 57 ป.ป.ช. ก็ชี้มูลเรื่องคดีจำนำข้าวโดยเร่งรัด ต่อมาเดือนเดียวกันวันที่ 22 พฤษภาคม 57 ได้มีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นจนทำให้เกิดปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ที่ประชาชนต้องหาความยุติธรรมและประชาธิปไตยไม่จบสิ้น ส่วนเรื่องการ โครงการ Roadshow สร้างอนาคตไทยสืบเนื่องจากรัฐบาลของดิฉันเสนอนโยบาย สร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงและโครงสร้าง พื้นฐานอีกหลายเรื่องโดยการออก พระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน คมนาคมขนส่งของประเทศพศหรือที่เรียกว่าร่างพรบเงินกู้2ล้านล้าน เป็นโครงการที่ให้เกิดการรับรู้ และรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศ ซึ่งเป็นนโยบายที่ถูกต้อง เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองไม่มีการทุจริตประพฤติมิชอบใดๆต่อมารัฐบาลชุดปัจจุบันก็นำโครงการดังกล่าวมาสานต่อ และวันนี้รัฐบาลปัจจุบันจำเป็นต้องออกนโยบายโครงสร้างพื้นฐาน3ล้านล้านซึ่งมากกว่า รัฐบาลดิฉันโดย ปราศจากการท้วงติง หรือการตรวจสอบจากป.ป.ช. ทุกวันนี้ ดิฉันใช้ชีวิตเงียบๆในต่างประเทศอย่างปุถุชนคนทั่วไป แต่ก็ยังมาถูกกล่าวหาในทางอาญา2เรื่อง ติดต่อกันในเวลาไม่ถึง1เดือน อีก เพื่อให้ มี การพิจารณาคดีลับหลัง ดิฉันทำให้อดคิดถึงไม่ได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้ช่าง สอดคล้อง หรือเหมือนกับความโชคร้ายในชีวิตของดิฉัน ที่โหยหาความยุติธรรมว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นกับ บ้านเมืองอันเป็นที่รักของดิฉัน เช่นกันเสียที ดิฉันไม่อยากให้ความยุติธรรมต้องเลือกข้าง ความยุติธรรมต้องไม่เหลื่อมล้ำ ถ้าเป็นนักการเมืองหรืออดีตนักการเมืองฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิดเสมอ แต่อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรไม่ผิดเลย ซึ่งขัดต่อหลักนิติธรรม และ ซึ่งขัดต่อหลักนิติธรรมเสียแล้ว ไม่วันใดก็วันหนึ่งความศรัทธาความเชื่อมั่นต่อคณะป.ป.ช. อาจหมดสิ้นไปครับ มีคนรีทวีตขอโทษครับ มีคนกดไลค์ไป 56,000 นะครับ 56,000 6,200 ในเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ความคิดเห็น 2,800 ข้อความและมีคนแชร์ไป 2,400 ครับ มาดูสักนิดนะครับ มาดูที่เกี่ยวข้อง อาจารย์เอกชัย ชัยนุวัฒน์ความยุติธรรมมีครับ แต่ความยุติธรรมหายไปแล้วครับ ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตร คุณยิ่งลักษณ์เขียนเหมือนกันนะครับ ตอบ จริงครับอาจารย์คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาตอบนะครับ บางครั้งการนำนโยบายหรือสิ่งใหม่ๆมาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทำให้เกิดการสร้างงานในประเทศเป็นการใช้ภาษีของประชาชนเพื่อการลงทุนอย่างคุ้มค่า ด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่เกิดการต่อต้านถึงเป็นนโยบายที่ดีกับถูกโจมตีและคัดค้านในสุด รัฐบาลนี้ก็เอานโยบายนี้ไปทำโดยใช้เงินมากกว่าอีก แต่กลับไม่มีใครคัดค้านหรือตรวจสอบ ครับ อันนี้ก็เพื่อนๆลองมาอ่านกันดูนะครับ เป็นการโพสต์ระบายความในใจของ คุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ บันทึกไว้นะครับ พฤหัสบดี 23 กรกฎาคม 2563 ครับ 12:48 น.ตามเวลาประเทศไทย ขอบคุณและสวัสดีครับ